ท่านประธานที่เคารพกับผมนายเทวิภพลิ้มจิตกรผู้แทะะนรัษฎรแบบแบ่งเขตกรุงเทพมหานครทนบุรีคลองสานบางมกอบพครรคก้าวไกลครับก็ผมหวังว่าการที่ผมเรียกชื่อตัวเองว่านายเทวิภพเมื่อสักครู่นี้นะครับจะเป็นหนึ่งในครั้นสุดท้ายที่ผมจะเป็นต้องเรียกคํานำหน้านามของผมว่านายนะครับผมเองไม่ใช่เป็นบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศอาจจะเป็นเพศที่ตรงโดยกําเนิดนะครับแต่ผมก็ไม่ ได้รู้สึกว่าการขึ้นนำหน้านามของผมเนี่ยจะมีความสำคัญใดๆถ้าผมได้เพียงละหนึ่งคำออกไปผมก็รู้สึกเป็นคนขี้เกียจครับผมก็สบายขึ้นเท่านั้นเองนะครับนี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่อาจจะดูง่ๆของผมนะครับที่ผมอยากมีความเห็นด้วยกับพรบร่างกฎหมายเกี่ยวกับการรับรองเพศคำนำหน้านามและการคุ้มครองบุคคลผู้มีความหลากหลายทางเพศ ซึ่งผมยืนยันนะครับได้ฟังเพื่อนสมาชิกของอทั้งสองฝั่งของสภาหแห่งนี้นะครับผมว่าสิ่งที่เหมือนกันอย่างเดียวเลยครับท่านประธานที่เห็นตรงกันแน่นอนนะครับก็คือหลักการที่เราเห็นความเท่าเทียมทางเพศเนี่ยเป็นเรื่องหลักนะครับโอเคหละครับก็เห็นมีก่อนหน้าผู้เสนอจะได้เสนอก็มีเพื่อนสมาชิกได้บอกว่าการที่จะเสนอกฎหมายนี้อยากให้ผู้เสนอคือ คุณธัญวัฒน์กมลวงศ์วัน์เนี่ยได้ถอนไปก่อนซึ่งผมเองคิดว่าจะถอนกันทําไมถ้าเห็นด้วยในหลักการนะครับก็ควรจะให้ผ่านไปก่อนซึ่งท่านประธานครับถ้าผมมาดูในหลักการของกฎหมายนี้ครับที่แจกให้สมาชิกได้ดูนะครับหลักการในขั้นตอนวาระหนึ่งเนี่ยเราโหวตเพื่อรับหลักการนะครับจริงๆเราไม่โหวตเพื่ออะไรครับเราโหวตเพื่อหนึ่งบรรทัดนี้ครับหลักการของกฎหมายนี้ก็คือให้มีกฎหมายว่าด้วยการรับรองเพศคำนำหน้านามและ การคุ้มครองบุคคลผู้มีความหลากหลายทางเพศแค่นี้เองครับเห็นด้วยใช่ไหมครับเห็นด้วยก็โหวตผ่านใช่ไหมครับแล้วหากว่าความสําคัญนะครับที่เข้าใจว่ามีรากประชาชนที่จะเข้ามาอยู่ผมว่ารากของประชาชนผมไม่แน่ใจว่าเนื้อหาข้างในความตั้งใจจะแตกต่างหลากหลายกันยังไงหรือร่างของคอรมอรจะเป็นเช่นไรแต่ผมเชื่อว่ามันไม่หนีจากหลักการน,นี้แน่นอนนะครับ ก็ยืนยันนะครับว่าอยากให้เพื่อสมาชิกรัฐสภาแห่งนี้รับหลักการในวาระหนึ่งไปก่อนนะครับเพื่อเพราะมันเป็นหลักการที่มันเปิดกว้างที่สุดแล้วใครจะแก้อย่างไรก็ได้ผมเชื่อว่าเรามีขั้นตอนในกรรมธิการที่จะไปแก้ไขได้อย่างที่เพื่อสมาชิกผู้อภิปรายก่อนหน้าผมได้มีข้อกังวลต่างๆนานา,นาเรามีสภาแห่งนี้เพื่อเรามาคุยกันครับ เห็นตรงกันบ้างเห็นไม่ตรงกันบ้างผมก็ยืนยันเหมือนเดิมว่าเรามีกระบวนการที่ออกแบบดีไซน์มาเพื่อการแก้ปัญหาของสังคมอยู่แล้วกรรมธิการครับท่านประธานเป็นที่ที่เราไปถกเถียงกันครับลายมาตาเลยก็ว่าได้ว่ามาตานี้เราจะเอายังไงมาตานั้นเราจะเอายังไงเราจะกลัวปกป้องสิทธิ์ที่คนเขากลัวว่าจะโดนหลอกจากคำน้านำหน้านามแล้วก็ไปแต่งงานอย่างไรผมเชื่อว่าถ้าเราามาช่วยคิดช่วยกระทำในกรรมธิการ ได้แน่นอนครับประเด็นที่สองครับแน่นอนครับว่าที่เพื่อสมาชิกกังวลว่าถ้าหากร่างของประชาชนไม่ได้เข้ามาณนะตรงนี้เนี่ยจะเป็นการเสียสิทธิ์ของประชาชนผมไม่รู้นะครับท่านประธานว่าพรรคอื่นเขาทํำยังไงแต่พรรคก้าวไกลเราเนี่ยปกติแล้วกรรมธิการต่างๆทั้งวิสามันในเรื่องอเกี่ยวกับการศึกษาเองหรือกฎหมายเองเราจะแบ่งโคต้าครึ่งๆอยู่แล้วครับส่วนใหญ่บางครั้งภาคประชาชนที่อยู่ข้างนอกสภาที่ไม่สมาชิกเรา ไม่ใช่อดีตผู้สมัครของที่เคยลงกับเราก็ได้เข้ามามีส่วนร่วมเป็นประเด็นนั้นๆอย่างผมเองกับท่านประธานในสมัยก่อนก็ได้เคยนั่งใน,ในพรบกัญชากระท่อมด้วยกันก็จะสังเกตว่าเพื่อสมาชิกของผมที่เป็นกรรมธิการจากพรรคก้าวไก่ก็เป็นบุคคลนอกทั้งนั้นนะครับซึ่งถามว่าถ้าเราตั้งเนี่ยบอกว่าโคตา้าของก้าวไกลคงไม่พอที่จะให้ รือพรรคต่างๆคงไม่พอที่จะให้ภาคประชาชนที่เขาจะเสนอร่างเนี่ยเข้ามาไม่เป็นไรครับผมเสนอข้อเสนอนี้ครับให้เพื่อสมาชิกเพื่อความสบายใจเพราะเรารักประชาชนเหมือนกันว่าตามข้อบังคับนะครับท่านประธานเราสามารถกําหนดกรรมธิการกี่ท่านก็ได้นะครับเสนอมากกว่าปกติก็ได้แล้วแบ่งโค้ตาไปตามพรรคการเมืองต่างๆแล้วเป็นที่รู้กันครับว่าจะนําภาคประชาชนเหล่านั้นเข้ามาในสภาเนาะ อีกทั้งนะครับแม้ร่างนี้จะเป็นร่างกฎหมายที่พรบออคอลโมได้เสนอเข้ามาในสภาแห่งนี้แต่ตามข้อบังคับของสภาแล้วคอลโมมีมีสิทธิ์ที่จะเสนอกรรมธิการได้ไม่เกินหนึ่งในสามของสภานี้อยู่แล้วผมเชื่อว่าเพื่อนพักเพื่อสมาชิกผู้แทนรัษฎรพักร่วมรัฐบาลซึ่งมีความสัมพันธ์อันดีกับคอลโมก็น่าจะขอท่านได้เพราะหลายครั้งหลายนามที่ผมเคยเห็นที่ผ่านมาในสภาแห่งนี้จากคอลโม บางครั้งเป็นการเสนอจากาสมาชิกสภาผู้แทนรัฐฎรของรัฐบาลเองด้วยซ้ำนะครับผมว่าแบ่งโค้ตาให้ประชาชนได้อย่างแน่นอนนะครับผมเลยเรียนนะครับด้วยเหตุผลทั้งสาข้อเหล่านี้นะครับผมจึงขอให้เพื่อสมาชิกทั้งสภาได้สบายใจได้นะครับไม่ว่าตอนนี้กระบวนการของทางคลมจะเป็นอย่างไรผมคงไม่ไปว่ากล่าวอีกแล้วเพราะ เพื่อสมาชิกผมทุกสัปดาห์ก็ได้ว่ากล่าวถึงกระบวนการทํางานทางนิติบัญญัติของทางคอรมอรไว้เยอะแล้วนะครับรวมถึงหากกังวลว่าประชาชนที่เขามีความเห็นในอีกส่วนหนึ่งเนี่ยจะไม่ได้รับสิทธิ์ในการที่เขารวบรวมรายชื่ออยู่ซึ่งตอนนี้มีแค่3,000รายชื่อเองนะครับถ้าคอรม6,000นะครับขออภยัยถ้าคอรมอรเห็นใจก็นําร่างนั้นมาได้เลยนะครับแล้วก็จริงๆแล้ว ตานที่ผมเรียนไปครับว่าเสนอชื่อกรรมธิการเอาคนเหล่านั้นเข้ามาแล้วก็มาทํางานกันในกรรมธิการครับผมเชื่อว่าพอรบบํานําหน้านี้ต้องผ่านให้ได้ครับเพราะว่ามันเป็นหมุดหมายสาคัญในการแสดงว่าประเทศไทยเราเดินไปข้างหน้าเราก้าวไปได้ไกลกว่าที่อื่นแล้วนะครับขอบคุณมากครับ